ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto World Review วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับการรีวิวเชิงลึกของหนึ่งในกระบะที่ดุดันและแข็งแกร่งที่สุดจากค่ายนิสสันนั่นก็คือ Nissan Navara PRO-4X 4WD 7AT ปี 2027 กระบะรุ่นนี้ถูกออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการความลงตัวระหว่างพละกำลัง ความแข็งแกร่งสไตล์ออฟโรดและเทคโนโลยีที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน รุ่น PRO-4X โดดเด่นจากตระกูลนาวาร่าทั่วไปด้วยอุปกรณ์ตกแต่งเฉพาะทาง ฟีเจอร์ลุยทางทุรกันดารและสมรรถนะที่เหนือขึ้นอย่างชัดเจน ในรีวิวนี้เราจะพาคุณไปดูรายละเอียดทั้งภายนอก สมรรถนะเครื่องยนต์ช่วงล่างภายในห้องโดยสารรวมถึงราคาจำหน่ายเพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่ากระบะคันนี้เหมาะกับคุณหรือไม่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Nissan Navara PRO-4X ปี 2027 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่บึกบึนและดุดันตั้งแต่แรกเห็น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าอินเทอร์ล็อกสีดำสไตล์เฉพาะของนิสสันพร้อมโลโก้นิสสันสีดำแบบใหม่เพิ่มความดุดันกันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตพร้อมติดตั้งห่วงลากสีแดงที่เน้นความเป็นสายลุยอย่างแท้จริง ไฟหน้าแบบ quad LED ให้ความสว่างชัดเจนทุกสภาพถนนและยังมีไฟส่องสว่างกลางวันแบบ LED ช่วยให้ภาพลักษณ์ดูพรีเมียมมากขึ้น รอบคันติดตั้งคิ้วซุ้มล้อสีดำคาดด้านข้าง พร้อมราวหลังคาและกระจกมองข้างสีดำด้าน เพิ่มความเท่สไตล์ออฟโรดล้ออัลลอยสีดำขนาด 17 นิ้วจับคู่กับยางออลเทอเรนที่พร้อมลุยทั้งถนนดำและเส้นทางธรรมชาติ ด้านท้ายตัวรถโดดเด่นด้วยฝากระบะปั๊มนูนคำว่านาวาร่าพร้อมไฟท้าย LED และ sport bar สีดำสไตล์ PRO-4X ที่เพิ่มบุคลิกความเป็นกระบะลุยอย่างเต็มตัว ต่อไปมาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้างภายใต้ฝากระโปรงของ นาวาร่า PRO-4X ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.3 ลิตรเทอร์โบคู่ที่ให้กำลัง 190 แรงม้าและแรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดพร้อมโหมดแมนนวลสำหรับควบคุมเกียร์ด้วยตัวเอง จุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD Shift on the Fly ที่สามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ระหว่าง 2H 4H และ 4LO ได้อย่างรวดเร็วตามสภาพเส้นทาง นอกจากนี้ยังมีระบบล็อกเฟืองท้าย Rear Differential Lock ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการออกตัวหรือขับผ่านพื้นผิวลื่นหรือขรุขระได้ดียิ่งขึ้น ด้านช่วงล่างถือเป็นจุดเด่นที่ทำให้หลายคนชื่นชอบนาวาร่าเพราะใช้ช่วงล่างหลังแบบ multi-link พร้อมคอยสปริง ให้ความนุ่มนวลและมั่นคงมากกว่ากระบะทั่วไปที่ใช้แหนบ ทำให้ขับทางไกลหรือถนนขรุขระได้อย่างสบายและมีความมั่นใจ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบช่วยขับขี่มากมาย เช่น Hill Descent Control Hill Start Assist Vehicle Dynamic Control และ Trailer Sway Control เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ทุกสถานการณ์ ต่อกันที่ภายในห้องโดยสารของ นาวาร่า PRO-4X ปี 2027 ซึ่งผสานความแกร่งเข้ากับความสบายได้อย่างลงตัว ภายในมาในโทนสีดำสปอร์ตตกแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงแบบเฉพาะรุ่น PRO-4X ให้ความรู้สึกพรีเมียมและดุดันไปพร้อมกัน เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง ออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีเหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกลคอนโซลหน้าจัดวางปุ่มควบคุมได้เป็นระเบียบ ใช้งานง่ายมาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง และวัสดุแบบซอฟต์ทัชที่เพิ่มความหรูหราให้กับห้องโดยสาร บริเวณกลางคอนโซลติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth และพอร์ต USB ครบครันส่วนมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลสมัยใหม่ แสดงข้อมูลการขับขี่ได้ชัดเจนระบบปรับอากาศทำงานได้ดีพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ช่วยกระจายความเย็นทั่วห้องโดยสาร เหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัวหรือโดยสารหลายคน พื้นที่ภายในกว้างขวางให้ทั้งที่วางขาและที่วางศีรษะสำหรับผู้โดยสารหน้าและหลังอย่างเพียงพอ การเก็บเสียงทำได้ดีเยี่ยมลดเสียงลมและเสียงจากเครื่องยนต์ทำให้บรรยากาศในรถเงียบและนั่งสบายมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บของใช้งานได้จริง เช่นช่องวางแก้วน้ำช่องเก็บขวดช่องเก็บของที่ประตูและพื้นที่เก็บของใต้เบาะนั่งเพิ่มความสะดวกในการจัดเก็บสัมภาระ มาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างสำหรับตลาดประเทศไทย Nissan Navara PRO-4X 4WD 7AT ปี 2027 คาดว่าจะมีราคาจำหน่ายอยู่ระหว่าง 1,120,000 ถึง 1,180,000 บาทขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละดีลเลอร์และอุปกรณ์เสริมที่เลือกเพิ่มเติม เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มกระบะขับสี่อย่าง Toyota Hilux Revo Rocco Ford Ranger Wildtrak และ Isuzu D-Max V-Cross จะเห็นได้ว่า PRO-4X ให้ความคุ้มค่าทั้งในด้านสมรรถนะการออกแบบฟีเจอร์ใช้งานจริงและความสบายในการขับขี่ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในตลาดกระบะออฟโรด โดยสรุปแล้ว Nissan Navara PRO-4X 4WD 7AT ปี 2027 ไม่ใช่แค่กระบะธรรมดาแต่เป็นรถไลฟ์สไตล์ที่ตอบโจทย์คนรักการผจญภัย และยังเหมาะกับการขับใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมือง ใช้งานธุรกิจหรือออกทริปต่างจังหวัดก็ทำได้อย่างมั่นใจ โดดเด่นด้วยดีไซน์ออฟโรดทรงพลัง เครื่องยนต์แรงระบบขับเคลื่อน 4WD ที่พร้อมลุยช่วงล่างนุ่มสบายและห้องโดยสารพรีเมียมหากคุณกำลังมองหากระบะพันธุ์ลุยที่ครบเครื่องทั้งความเท่และสมรรถนะนาวาร่า PRO-4X คันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชม Auto World Review หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไป